สวัสดีครับพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับ ฟอนก็จะมา แกะ กล่อง ของน้องลิซ่านะครับ ซึ่งสั่งมานานมากแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะน้องลิซ่าก็ได้ลง IG แต่ว่า สินค้าชนิดหนึ่ง ซึ่งเราสั่งมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะนะ ลุ้นว่าจะยังได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าตัวนี้ออกมานานมากแล้ว นี่ ดูกันเลยว่าจะได้อะไรบ้าง ในกล่องก็มีนี้นะแล้วก็มี ขนม ขนมเหรอ กาแฟ โอวัลติน อะไรสักอย่าง อันนี้ฟอนสั่งมาจาก เซเว่นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสั่งมานานแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ได้แกะ เรามาดูว่า เราจะได้อะไรบ้าง ซึ่งถ้าตอนนี้ถ้าทุกคนอยากได้ก็ยังสามารถสั่งได้นะ ที่เซเว่น อันนี้คือ สั่งมาเก็บ ไม่ได้สั่งมาใช้งาน ก็คือเราจะมาดูกันว่าจะได้อะไร แกะยากนะพูดถึงแกะยากอยู่ ซีลมาอย่างดี ก็คือ Dentiste นะครับ Confidence Small Limited Edition นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งทำมานาน เราก็จะดู คือที่อยากได้คืออยากได้อันนี้ ที่ตัดสินใจสั่งก็คืออยากได้อันนี้นะครับก็น่าจะเป็น standee เป็น standee น้องลิซ่านะคะ นี่ ก็จะเป็น standee น้องลิซ่า เล็กด้วยนะ นึกว่าจะใหญ่กว่านี้ แล้วตอนนี้น้องเพิ่งลงด้วย แกะไหมอ่ะไม่อยากแกะเลย <laughs> แกะอะไร ไม่อยากแกะแกะเถอะ เข้าใจไหม ว่ามันซีลมาสวยๆแต่เราก็ แกะ ให้เพื่อนๆดูนี่ หอมมากหอมยาสีฟัน มีสาหร่ายด้วยอ่ะ ดูสิว่าจะได้สักกี่อัน อ๋อค่ะกระดาษค่ะ ข้างในกล่อง ให้เพื่อนๆในกล่องจะเป็นแบบนี้ มียาสีฟันเอ้ยมีแปรงสีฟัน มีแปรงสีฟัน 1 2 3แปรงสีฟัน3อัน แล้วก็ยาสีฟัน Dentiste Plus White 2หลอด แล้วก็ เป็นแบบพกพา น่าจะแบบพกพานะ เนี่ย น่าจะเป็น แบบพกพา เพราะอันนี้มันจะเป็นที่ใส่แปรงสีฟันพับได้ สีมีตั้งเยอะได้สีแดง ไม่ถูกโฉลกกับสีแดงได้สีแดงจ้ะ โอเค มีแค่นี้ เก็บ ของไม่ได้เอาไว้ใช้ ของเอาไว้โชว์ สแตนดี้ไนซ่าแล้วฟอนก็จะมา แกะ กระป๋อง KitKat ซึ่งรอบที่ฟอนต์ลงไปแล้ว unbox ไปแล้ว แต่ฟอนต์ยังไม่ได้แกะให้เพื่อนๆดูเลยว่า ในกล่องเขาให้อะไรบ้างฟอนต์จะแกะให้ดู อันนี้แกะของน้องโรเซ่นะ เพราะว่าฟอนต์ซื้อมาเยอะอยู่ ทำไมเป็นแบบนี้ ฝาเป็นแบบเนี้ย ก็มี KitKat ก็จะมีแค่นี้ แต่มันก็มีความดูดอยู่นะ เนี่ย มันดูด แล้วก็จะเป็น KitKat ข้างในเป็นแบบนี้ ซึ่งไซส์เนี้ยไม่มีขายนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้10 ชิ้น โอเค ก็มาแกะแค่นี้ ที่จริงน่าจะมีสุ่มการเนาะ คนจะได้ซื้อ อันนี้ก็คือเหมือนเราลุ้นได้ข้างนอกเลย ถ้าว่าได้เป็นน้องตามที่เราชอบแล้วก็คือ จบ อันนี้เป็นน้องโรเซ่ โอเค วันนี้ฟอนก็มาเปิดแค่นี้แหละ จริงๆอยากได้แค่นี้ หาน้องลิซ่าก่อน นี่ เจ้าลี โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟอนด้วยนะครับ บ๊ายบาย